ลูกค้าหาข้อมูลอย่างไรก่อนซื้ออาคารชุด อาคารชุดเป็นที่อยู่อาศัยที่ได้รับความนิยมจากคนรุ่นใหม่ที่คิดจะมีที่อยู่อาศัยเป็นหลังแรกของตนเอง เราจึงควรเข้าใจพฤติกรรมการเข้าหาข้อมูลการตัดสินใจซื้อ ลูกค้าเป็นคนรุ่นใหม่อายุระหว่าง 24-38 ปี และเป็นการซื้อในเขตกรุงเทพ ปัญหา เนื่องจากผู้ที่สนใจซื้ออาคารชุดไม่มีประสบการณ์ในการซื้อ และส่วนใหญ่ไม่มีเงินเต็มจำนวนในการซื้อ ในการตัดสินใจซื้ออาคารชุดของคนรุ่นใหม่นั้น ลูกค้าหลายรายที่ไม่ได้ซื้อจากเงินตนเอง แต่ได้รับการสนับสนุนจากบุคคลอื่น เช่น พ่อ แม่ ซึ่งคนในกลุ่มนี้แหล่งข้อมูลที่ใช้ในการกำหนดงบประมาณในการซื้อมาจากสอบถามผู้สนับสนุนเป็นหลัก แนวทางในการแก้ไขปัญหา เมื่อได้ชื่อโครงการที่น่าสนใจแล้ว ลูกค้านิยมเปรียบเทียบข้อมูลแต่ละโครงการจากเว็บไซต์ตัวกลางที่ให้ข้อมูลในด้านอสังหาริมทรัพย์ เช่น DD Property โดยเว็บไซต์นี้สามารถกรองทำเลได้ ทำให้เห็นราคาที่ต้องจ่ายจริง เว็บไซต์ของโครงการรีวิว เช่น Think of Living เพื่อให้ได้ข้อมูลสภาพแวดล้อมของโครงการ สิ่งอำนวยความสะดวก เช่น ราคา การวิเคราะห์ทำเลว่าใกล้กับศูนย์การค้า รถไฟฟ้า ข้อมูลแปลนห้อง เป็นต้น การสอบถามคนรู้จัก หลังจากที่หาข้อมูลแหล่งต่างๆ จนคัดเลือกได้โครงการที่สนใจซื้อแล้ว การหาข้อมูลชั้นนี้จะเป็นการเข้าไปที่สำนักงานขายเพื่อชมห้องตัวอย่าง โดยปรึกษากับพนักงานขาย ความรอบรู้ของพนักงานขาย เช่น วัสดุ สิ่งอำนวยความสะดวก มีผลอย่างมากในการตัดสินใจซื้อ และสุดท้ายกลุ่ม Facebook จากของผู้อาศัยในโครงการ ปัจจุบันลูกค้าจำนวนมากเริ่มมองว่าข้อมูลในเว็บไซต์ต่างๆ เริ่มมีความน่าเชื่อถือลดน้อยลง จึงเข้ามาหาข้อมูลจากกลุ่มลูกบ้านโครงการต่างๆ บน Facebook